สวัสดีครับ คุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้าน คลิปนี้ผมจะมาเปิดแพ็คกันให้ดูนะฮะ มีสี่แพ็คมาให้เปิดกันเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นครับ มาดูตรงนี้ก่อนครับ Match Day ครับ ผมจะเป็น guideline ให้ก่อนนะฮะ ว่าจะเลือกทีมไหนครับ เนี่ย อันนี้ผมเลือกสเปอร์นะฮะ เป็นเจ้าบ้านครับ ดูแล้วเอาไปเลือกกันนะครับผม อันนี้ผมเลือกสเปอร์ครับ เพื่อนๆจะเลือกอยู่ฝั่งตรงข้ามกับผมก็ได้นะครับ จะได้ตังค์เยอะหน่อยฮะ ต้องดูตอนจบครับว่าจะชนะได้ไหมครับผม อ่าฮะ เป็น guideline ให้ครับ เพื่อนๆจะได้เงินเยอะๆนะ ได้ จี พี เยอะๆครับ นี่ครับ อันนี้ผมก็เลือกสเปอร์อีกเหมือนเดิมนะฮะ เลือกเป็น guideline ให้ครับ เนี่ยฮะ ผมเลือกให้เอาแต่ครั้งนี้ผมนำอยู่หนึ่งศูนย์ครับ เลือกตามได้เลยนะครับ ต่อมาครับ มาดูอีกกิจกรรมหนึ่งครับ ค่อนข้างดีนะฮะ อย่าลืมเข้ามาเล่นกันด้วยครับ ปกติมันจะมีแค่สองอัน แต่อันนี้มีสามอันครับ แล้วแจก แจกนักเตะบอลดำครับ ฟรีหนึ่งตัวครับ แล้วก็นักเตะตำนานฟรีอีกหนึ่งตัวนะฮะ อย่าลืมเข้ามาเล่นในโหมดนี้กันด้วยนะฮะ แจมๆเลยครับ ต่อมาครับ เรามาเปิดแพ็คกันดีกว่าครับ วันนี้ผมจะตามล่าคาวานี่นะฮะ คาวานี่ คาวานู่น หรือคาวาไหน วันนี้ผมคงต้องได้สักตัวเลยฮะ ที่ผมอยากจะได้นะฮะ เพื่อนๆช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก่อนอื่นครับ มาเปิดตัวนี้กันก่อนครับ ได้ฟรีมาหนึ่งตัวครับ บูโน่ ฟอร์นันเดสครับ ของแมนยูไนเต็ดนะฮะ น่าเอาไปใช้นะครับ ช่วงนี้กำลัง top form เลยครับ ชีวิตจริงนะ มีแพ็คแมนยู ลิเวอร์พูล เอเวอร์ตัน แล้วก็เลสเตอร์ซิตี้นะครับ แต่ผมจะเปิดแพ็คแมนยูครับ ตามล่าคาวานี่ตัวเดียวเลยฮะ ถ้าได้ก็จะหยุดนะฮะ แล้วก็แพ็คลิเวอร์พูลครับ เปิดแค่สองแพ็คนี้ครับ ตามล่าโมฮัมเหม็ดซาร่าครับ ตามล่าซาร่าแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่อยากได้ก็น่าจะเป็นอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะฮะ นี่ครับ สองตัวนี้ครับ เอาครับ เริ่มที่แมนยูเลยครับ จัดไปครับ วันนี้จะเป็นวันของผมหรือไม่ครับ ลองเปิดดูฮะ จัดไปเลยครับ ตัวแรกไม่รีรอครับ จัดเลยครับ ไปครับ หมุนมาที่อังกฤษอยู่แล้วครับมาที่อังกฤษ แบบนี้ครับ เตะเท้าขวาลงเท้าสีขาวใส่เสื้อเบอร์เจ็ดทรงผมแบบนี้ครับ ก็คาวานี่สิครับโอ้โหตัวแรกออกมาเลยครับสุดยอดครับ สุดยอดจริงๆครับวันนี้โอ้โหออกมาตัวแรกแล้วผมพอเลยฮะ เดี๋ยวไปแพ็คลิเวอร์พูลต่อเลยครับโอ้โห ดวงสุดๆครับวันนี้ โอ้โหได้มาแล้วฮะ ยังตัวอื่นผมไม่ได้ต้องการมากครับ ต่อมาครับมาที่ลิเวอร์พูลเลยครับ นี่ครับ จัดเลยครับซาร่าคงต้องมาแล้วฮะ เปิดมาครับ มาที่อังกฤษแบบนี้ครับผม เตะเท้าซ้ายลงเท้าสีเขียว ใส่เสื้อเบอร์สิบเอ็ดครับโอ้โหหนวดแบบนี้ก็โมฮัมเหม็ดซาร่าครับโอ้โหวันนี้วันอะไรครับผม วันดีเหลือเกินครับจะปีใหม่แล้วครับโอ้โหสุดยอดครับได้มาครับหนึ่งตัวครับซาร่า เหลืออีกตัวนึงครับอเล็กซานเดอร์อาโนครับ ผมต้องจัดให้ได้นะ มาครับเปิดมาครับผม มาที่อังกฤษแล้วครับผม เตะเท้าขวาลงเท้าสีม่วงครับใส่เสื้อเบอร์เก้าครับแบบนี้ก็ฟิมิโน่ครับโอ้โหได้ศูนย์หน้ามาทั้งสองคนเลยฮะ ได้ฟิมิโน่มาอีกคนนึงครับตัวนี้ก็ค่อนข้างดีอยู่นะ เดี๋ยวไว้ไปรีวิวให้ดูครับผม จัดอีกตัวนึงครับอเล็กซานเดอร์อาโนคงต้องออกมาแล้วฮะ ถ้าดวงดีจริงต้องต้องออกมาแล้วครับวันนี้ มาที่อังกฤษเหมือนเดิมครับ เตะเท้าซ้ายรองเท้าสีเขียวเบอร์สิบเอ็ดก็โมฮัมเหม็ดซาร่าอีกแล้วครับท่านโอ้โหออกสองตัวติดๆเลยฮะ โอ้โหสุดยอดครับวันนี้ถือว่าดวงดีครับวันนี้ หากท่านชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนักบอลพันล้านด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ